ทาน หลายๆคนอาจจะบ่ทันได้ ได้รู้ทั้งเบิดนั่นแหละ มีหลายอย่างอยู่ดอกที่ยกตัวอย่างจาก ธรรมบทมาให้ฟังมา อย่าง คนที่ บ่มี แต่สามารถให้ได้ คนที่มีแต่บ่เคยคิดที่สิให้ก็มี นั่นแหละ ทีนี้ความสุขกับความทุกข์บ่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะยากจนหรือร่ำรวยเด้ ความสุขกับความทุกข์บ่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะ เหมือนกัน กับคนที่ไม่มีแต่ให้ แต่คนที่มีแต่ไม่คิดที่จะให้ เหมือนกัน จังว่าเอาไปเปรียบเทียบเบิ่ง ทานตัดชีวิต ความเป็นมาของพระนางวิสาขา พระนางวิสาขาก็เป็นคนทุกข์คนยากเด้ความเป็นมาคล้ายคล้ายๆกันหรือเหมือนกันก็ว่าได้ระหว่างนางวิสาขานางมาริกา นางวิสาขาก็เป็นคนทุกข์คนยาก เป็นทาส ในสมัยพุทธเจ้าองค์หนึ่งพูนละไกลๆละ มีหน้าที่ เศรษฐีเป็นทาสของเศรษฐี มีหน้าที่ปลูกดอกไม้ดูแลดอกไม้ ค่าจ้างนั่นแค่ว่า เข่า เรียกว่าเข่าทัพพี่หนึ่ง หนึ่งทนานต่อมือ ต่อมือ ในสมัยนั้น สิเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดละลืมชื่อเพิ่นแล้ว แต่ละมือต้องลุกออกจากบ้านแต่เด็ก เข่าทนานหนึ่งก็ถ้าสิเฮาเทียบแล้วก็คือ หนึ่งทัพพี่จักสิทัพพี่ใหญ่ทัพพี่น้อย แต่ละมือได้จังสั้นได้แค่นั้น แล้วมีหน้าที่จะต้อง ดอกไม้แปดแปดดอกนี่กำหนึ่งนี่ เออต้องเอาไปให้เศรษฐี แล้วก็ดอกไม้แปดกำนี่ ต้องเอาไป ประดับไว้ที่ราชวังคือเราไปส่งให้พวกในวังราชา เฮ็ดอยู่จังซี่มาตลอด จนเท่าว่าอายุได้สิบแปดปี นี่มื้อหนึ่งเพิ่น จี คือว่ามันมันบ่อิ่มดอกซ้ำเขาซ้ำแต่ว่าเพิ่นอาศัยว่าไปหาเอาห้ำ ปลายข้าวกับห้ำมาเกือกใส่กันกิ่งใส่กัน เลยเฮ็ดมันเป็นแผ่นแบนๆสองแผ่น แล้วก็ปิ้งจี้เป็นข้าวจี้นั่นแหละแล้วก็พกไป ในระหว่างเดินไปกลางทาง ไปกลางทางครับ พระพุทธเจ้าองค์นั้นเพิ่น มาบิณฑบาตพอดีเลย เพิ่นเหลียวเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ไกลๆพุ่นล่ะ เลยเห็นอยู่ไกลๆ เลยคิดว่าที่เฮาเกิดมาทุกข์ยากลำบากอันนี้ เป็นเพราะว่าเฮาบ่ได้ทาน มีชีวิตอันดักดานมีความอยู่ที่ลำบาก ตอนนี้อาหารมีแล้วแต่ว่าเป็นของหยาบ คือเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นสิฉันเฉพาะอาหารที่ปราณีต สะอาดอิหยังตามความเข้าใจของคนที่บ่เคยเห็นพระพุทธเจ้าหรือแค่ได้ยินชื่อนั่นแหละ แต่อาหารนี่พอเพียงเฉพาะเพิ่นในมื้อนั้น เพราะ ข้าวจี้ไหมข้าวจี้แบนๆ ก็เป็นข้าวปั้นๆดอกข้าวจี้เป็นแบนๆสองก้อนขอรอนั่นแหละว่าจะกินเช้าตอนหนึ่งว่าจะกินก้อนที่สิค่ำอีกตอนหนึ่งก้อนหนึ่ง นี่ตัดสินใจบัดนี้อ่ะเฮ็ดจังไดก็ช่างเถอะ มันเฮาสิบ่มีกินหรือว่ามันสิตายแค่นี้ก็มันตายเถอะ แต่ว่าอย่าเที่ยวเกิดเที่ยวตายเป็นคนทุกข์ยากมาตลอดกาลไหนๆเถอะมื้อนี้กัน เพิ่นสิสันหรือบ่สันก็ช่าง ตัดสินใจได้เลย ตัดสินใจแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็น้อมเข้ามาน้อมมาใกล้ๆแล้วก็ ก็นิมนต์พระพุทธเจ้าก็รับบาตร ในใจคิดว่าเพิ่นสิสันให้กูบ่น้อเพิ่นสิสันให้บ่น้อบ่น้อเออทานไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ฮู้ความคิดอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็นั่งสันให้เบิ่งต่อหน้าต่อตาเลยว่า เกิดความปีติขนพองสยองเกล้าขึ้นมาดีใจ เออน้ำตาไหล ว่าเพิ่นสันให้ขนาดทานของคนทุกข์คนยาก พระองค์ก็บ่ได้รังเกียจ เออปลื้มขึ้นมาเหลือข้าวอีกปั้นหนึ่ง อยู่ในถุงเที่ยวเจ้าของเองตัดสินใจเอาตายกับทั้งมันเถอะเออขอให้ ได้ทานเถอะสมัยมันทุกข์มันยากมามาเกิดมาเนี่ย เออพ่อแม่ก็บ่พ่อแม่พ่อแม่ก็บ่มี เออ ลูก เศรษฐีเป็นผู้เลี้ยงไว้ เลี้ยงเขาก็เลี้ยงไว้ใส่งานดอก เออขอให้เป็นอิสระจากความทุกข์ยากเถอะเนี่ย นั่นแหละความเพิ่นทานแล้ววางซี่ซื่อๆดอก เลยเอาเขาอีกปั้นหนึ่งน้อมเข้าไปถวาย พระพุทธเจ้าองค์นั้นเพิ่นก็สันให้เบิ่งอีก นั่นแหละ ในเมื่อนั้นก็เพราะแต่ในเมื่อนั้นล่ะ พระเจ้าก็สันให้เบิ่ง <coughs> เพิ่นก็ให้ให้พรอยู่ดอกอายุวัณโณสุขังพลังเพิ่นนั่นแหละ เออหรือว่า ส่วนมากเพิ่นสิบ่ได้ให้จังซั่นดอกว่าอายุวัณโณสุขังพลังเอวังโหตุเพิ่นสิว่าจังซี่คือในความคิดนั่นว่าขอให้พ้นจากความเป็นคนทุกข์คนยาก เออเพิ่นบ่ได้ว่าให้ร่ำให้รวยเด้ เออขอให้พ้นจากความเป็นคนทุกข์คนยาก ความลำบากอย่าให้พวกเขาเจออีกนี่เพิ่นเพิ่นว่าจังซั่น อายุวัณโณสุขังพลังเอวังโหตุนี่เพิ่นให้พร เกิดความปลื้มปิติน้ำตาไหลสั่นพุทธเจ้าก็เสด็จผ่านไป ในการในเมื่อนั้นคือกันเด้ กษัตริย์จักมาแต่ทางใดบัดนี้ มาฮอดแล้วมามาเห็นนางนี่หดดอกไม้ ล่ำพร้อมเลยเราสิล่ำเราเราก็มีความบันเทิงใจแล้วเราได้ทานแล้ว แล้วก็ม่วนเราก็ล่ำของเราในใจเอง เสียงมันแว่วไปถูกทบหูกับเสาประสาทของกษัตริย์นั่นกษัตริย์นั่นก็เลยมันไผน้อมานั่นขี่ม้าไปเบิ่งเอง ขี่ม้าไปเบิ่งเอง พอได้เห็นก็มีจิตปฏิพัทธ์เกิดความรักใคร่ เจ้านี่เป็นผู้ใดที่มีคนปกครองบ่ มีอยู่เป็นทาสของเศรษฐีเศรษฐีผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าไป เออบ่เป็นหยังเขาเป็นพระราชามหากษัตริย์ เออให้ขึ้นรถมาเอาขึ้นรถมาเดินทางไปหาเศรษฐี ว่าคนผู้นี้เขาขอได้บ่โอ้ยก็กษัตริย์เนาะไปก็เอาให้ตัว แต่ว่าให้ก็ย่านข้อขาด นั่นแหละคือที่มา ของนางวิสาขา หลังจากนั้นมากับท่านมาทุกภพทุกชาติแบบ ท่านแบบเบิดโตเบิดโตมาตลอดทั้งบ่เบิดดอกทั้งบ่เบิดดอก ก็ เลยเป็นคนที่ร่ำรวยมาตลอดเลย ได้โอกาสได้เป็นมเหสีของกษัตริย์องค์นั้นแล้วครับ ท่านเวลาท่านเมื่อ จะเห็น หมู่ พระพุทธเจ้ากับสงฆ์สาวกตอนนั้นสิเป็น ลืมชื่อไปแล้วพระเจ้าองค์นั้นหลาย ก็เลยอยาก ชักจูงชักนำให้กษัตริย์อันเข้าสู่ พระธรรมนำพระนางมาริกา ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าเป็นประธานกับหมู่สงฆ์สาวกสองแสนองค์ เลี้ยงอยู่จังสัน อุปถากอยู่จังสันภายในเจ็ดมื้อ นั่นแหละวิธีการของเพิ่น ดอกไม้เพิ่นก็ถวายอิหยังเพิ่นก็ถวาย อย่าลืมว่า ดอกไม้เพิ่นก็มีอยู่ในแปดกำ แล้วธรรมดาแล้วต้องให้เศรษฐีแปดดอกหรือกำหนึ่ง แล้วก็ต้องเอาไปให้กษัตริย์ซึ่งบ่เคยเห็นกษัตริย์ผู้นี้คือกัน หมายถึงในเมืองนั้นกำหนึ่งคือกัน แต่ถ้าบ่ส่งตามนั้นถูกประหาร ดอกไม้อันนี้ก็คือกันดอกไม้ที่มีอยู่แปดกำนี่ก็ถวายพุทธเจ้าทั้งเบิดนี่คือความเป็นมาของนางวิสาขา เป็นจังซั่น ถ้าสิเฮาสิเปรียบเทียบให้พูดถึงว่านี่คือท่านด้วยการ ตัดชีวิตเลยแล้วแต่มึงสิเป็นแล้วแต่มึงสิตายเออ เรียกว่าท่านทั้งชีวิตเป็นปรมัตถทานก็ว่าได้ หนึ่งความหิวก็สิมีอยู่ในการต่อไปแต่ว่าบ่คิดถึงความหิวคิดถึงแต่ว่า เฮาเกิดมาทุกข์ยากลำบากพ่อแม่ก็บ่มีอิหยังอิหยังก็บ่มี เพราะว่าเฮาบ่ได้ทาน ดอกไม้ก็มีอยู่นี่สองกำกำละแปดดอก แม้นบ่ได้ให้เศรษฐีก็ช่างเถิดเพิ่นสิไล่หนีหรือว่า ทำการ เฆี่ยนตีเพียงใดก็สิยอมรับ ดอกไม้แปดกำนี่สิบ่ได้ไปถึงกษัตริย์แม้นกษัตริย์สิถูกประหารก็ประหารเถอะเต็มใจแล้วพอใจแล้วสิได้ทาน นี่คือความคิดของเพิ่นตอนก่อนเพิ่นสิทานนำนั่นแหละ แต่ว่าอาหารนี่มีเพียงพอสำหรับเฮาผู้เดียวแม้เพียงแต่วันเดียวแต่สิกินจริงๆแล้วก็บ่อิ่มดอกหากินน้ำน้ำห้วยน้ำหนองเอามันก็เลยอิ่มขึ้นมาซื่อๆนั่นแหละ เรียกว่าทานตัดชีวิตแบบนี้ เป็นปรมัตถะพร้อมเด้ตัดชีวิต จากนั้นมา พุทธเจ้า หนังละโนมันทัสสีหรือหยังนี่ละ บ่เคยคำว่าตกทุกข์ได้ยากบ่มีอีกเลย บ่มีอีก แล้วก็สิ่งที่เพิ่นเสริมเข้ามาเวลาเพิ่นได้เป็นมเหสีแล้ว เออนี่ พระพุทธเจ้าเป็นประธานถวายทานเต็มไปแล้ว เออคือพระสงฆ์คืออิ่มแล้วจังซี่หรือพุทธเจ้าสิอิ่มแล้วจังซี่เพิ่นสิเข้าไปเด้ อันนี้ก็อร่อยนะคะอันนี้ก็อร่อยนะเจ้าค่ะเข้าไป พยายามที่เอานั่นอันนี้เพิ่นก็ซิมให้แหน่ทีละชิ้นทีละอันไปเลยหมู่พระสงฆ์ก็คือกัน อันนี้ก็อร่อยนะอันนี้ก็ลองดูเจ้าค่ะเขาเจ้าอิ่มแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นของเสริมบารมีเพิ่นเอง นั่นแหละ หลายอย่าง ได้ท่านผ่าท่านของท่าน เครื่องประดับประดาที่ ในการแต่งงานในในที่กษัตริย์ประทานให้ ท่านให้พระหมู่สงฆ์องค์เจ้าไปพร้อมเพิ่นก็ว่าเอาดอกเพิ่นก็แลกเป็นเป็นเงินคือเก่านั่นแหละ เพิ่นก็แลกไปเป็นของสร้างของนั่นของนี้นั่นแหละจังเป็นอานิสงส์ที่ว่าให้เพิ่นมีเครื่องประดับประดากังสดาลที่บ่มีผู้ใดมี อ่า คือเพิ่นน่ะ แต่ว่าก็มีอยู่ดอกมีมีคนที่มีนางเขมาผู้นึง นางวิสาขาผู้นึงก็เป็นลักษณะความเป็นมาคล้ายกันเด้อ นางเขมา นางละ สามสามนางนี่แหละในในเศรษฐีผู้ยิ่ง จังซั่นนี่คือความเป็นมาว่าเขาเจ้า อย่าคิดว่าของท่านนั้นเป็นของหน่อยนึงอย่าคิดว่าเป็นของต่ำ อย่าคิดว่าเป็นของบ่มีค่าราคาค่าของมันอยู่ที่ใจ ค่าของมันก็อยู่ที่ใจความเป็นมาของพระนางมาริกาก็คือกัน นี่เอามาศาสตร์นี่ ที่จริงมันมีมาแต่เก่าก่อนแต่โดนนั่นแหละแต่ว่าสิเว้าลัดเอาศาสตร์นี้ ของพระนางมาริกาก็ดี เออ ศาสตร์ศาสตร์นี้คือพระนางมาริกาก็เป็นคนใส่เป็นทาสของเศรษฐีคือกัน เออแต่ละมื้อนี่ต้องเอาดอกไม้ไปให้เศรษฐีนี่แปดกำดอกไม้ตัวนี้ต้องเอาเขาว่างให้พระเจ้า ให้พระเจ้าโกศล เออตะกี้พระเจ้าปัสเสนบ่ทันได้ขึ้นปานใด มาได้ขึ้นใหม่ๆเรียกว่าขึ้นมาใหม่ๆล่ะบ่บ่กี่ปี พระเจ้าโกศลพระเจ้าโกศลเป็นพ่อของพระเจ้าปัสเสน นั่นแหละเฮ็ดจังซี่มาตลอดก็ได้ค่าจ้างแบบเดียวกันเนี่ย เข้าเอ่อเข้าทนานหนึ่งปนโดยปลายเข่าพร้อม จึงสั่นเป็นสั่นซุมื้อซุมื้อนั่นแหละ ที่จริงเพิ่นสั่งสมมานานนั่นแหละ อันอันที่ว่านั่นน่ะ เพิ่นฟังธรรมฟังหยังมานานนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ให้ทานก็เลยว่าแบบเดียวกัน ในตระ ในในพ่อแม่อันนั้นในตระกูลของเพิ่นเองเป็นทาสเรียกว่าตระกูลทาส นางมาริกาก็ไปหดดอกไม้ต้นไม้แต่เก็บดอกไม้ พับนั่นพับนี่คือว่าละแต่งเป็นคือแจกันนี่แหละ เออแล้วก็เอาไปส่งทางวังแปดกรรมเอามาส่งเศรษฐีแปดกรรมคือกัน เป็นจังซั่น ตื่นตาเช้าไปคือกันนั่นแหละไปหดดอกไม้อยู่หั่นแหละ หดดอกไม้มาแล้วกำลังสิ เก็บดอกไม้ยังเรียบร้อยแล้วล่ะ ปืนตะเดือกเด้อพวกนี้เก็บดอกไม้เรียบร้อยเก็บเป็นดอกไม้นั้นนี่กำไว้แล้วพอดีพระพุทธเจ้าเขาก็เสด็จมา คำเบิงเข่าตะของแบบเดียวกันเลย เอออาหารนี่หยาบอาหารนี่เป็นของต่ำ พระพุทธเจ้าคือจะประสันในเฮาดอกมั้ง คิดไปคิดมาอ่ะ เออตอนนี้ บุคคลที่ให้ทานก็มีพร้อมแล้ว ของเฮาสิมีทานก็พร้อมแล้วแต่ว่าติอย่างเดียวว่ามันเป็นของต่ำ เป็นของบ่สะอาดเป็นของบ่ปราณีตคิดนึกอยู่ในใจนั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็ใกล้เข้ามาก็เอ้ามันสิเต็นสิเป็นมันสิตายหรือก็ตายก็ช่างเถิด แบบเดียวกันเลยว่าดอกไม้แปดกำนี่สิไปส่งเศรษฐีแม้นเศรษฐีสิไล่หนีสิตีสิขาแนวใดก็ช่างแม้นกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์สิประหารแนวใดก็ช่างตัดสินใจเห็น คล้ายๆกันเอาข้าวกี่ปันหนึ่งลงใส่บาตรพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็สั่นให้เบิ่งต่อหน้าคือกันเด้ ดีใจขนพองของเราปลื้มใจอีกนั่นแหละ ทีนี้ก็ เหลือที่เหลืออีกปันหนึ่งสำหรับตัวเองเอาตายก็ช่างมันเถอะในมือนี้ เออเฮาสิบ่กลับไปเฮาสิไปเก็บเอาดอกไม้ใหม่เออ แม่นสิสายหรือสิหยังก็แล้วแต่ส่งท่านบ่ท่านก็สั่งขึ้นซะว่าเฮาก็ยังเฮ็ดอยู่ ก็ทานอีก นั่นแหละเกิดความปีติปลื้มพระพุทธเจ้าก็เสด็จหนีแล้วนางมาริกาก็ร้องเพลงเก็บดอกไม้อยู่ในสวน ในเมื่อนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล รบแพ้มา เออทัพแตกหนีมาแล้วเออเมื่อยหลายอ่อนล้าหลาย ก็เลยมานอนหลับอยู่ ในกระท่อมหลังนั้นแหละกระท่อมพอได้พักเป็นเพิงดอกเมื่อย นางมาริกา ก็หาผ้าหาหยังมาเช็ดสุบหน้าให้ เช็ดหน้าล้างหน้าทางเช็ดจริงเช็ดแขนแล้วก็หูเมื่อมาเออก็เอาน้ำที่มีได้ห้วยแล้วมาให้กินก็กินคือกันนั่นแหละ เออกินอิ่มแล้วก็ เกิดมีความจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ให้กันเลยไปเอาขอเอานางนั่นแหละจากพ่อจากแม่บ่ได้ขอเต้าขอเอาเบิดครอบครัวนั่นแหละให้ไปอยู่ในวัง จังซั่นนั่นแหละความเป็นมาคล้ายๆกัน แต่ทานทานตัดชีวิต หลายๆคนที่ว่าของทาน อย่าไปว่ามันเป็นของหน่อยหรือของต่ำมันอยู่ที่ใจของเฮาที่ว่าเฮาสิสละจริงหรือบ่จริง จริงหรือบ่จริงนี่ต่างหากความจริงใจในการให้ทานต่างหากความเต็มความจริงใจ เออ พวกนี้เป็นการให้ทานในลักษณะว่าเป็นทานตัดชีวิตเลยเด้ตัดชีวิตคือแลกตายเอาใส่เลย เออ แลกตายใส่กันเป็นสั้น นั่นแหละจึงบอกว่า คนบ่มี แต่ให้ได้แต่ที่คนมีบ่คิดเลยที่สิให้ ความสุขกับความทุกข์มันต่างกันหม่องใด เออบ่ได้ต่างกันตรงที่ว่าฐานะเด้ ต่างกันที่การวางจิตวางใจในความพอ จังซั่น คือกันนั่นแหละกับแม่กิน บ่มีแต่กูสิสิเฮ็ดแต่กูคิดสิให้ กูก็บ่มีคือกัน เออ แล้ว ตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้ตัดสินใจให้บ่แม่นให้ทานแต่ว่าเป็นเงินเป็นของเป็นอย่างอื่นเด้ เออ ให้กำลังแรงกายทุ่มเทแรงใจแรงกายใส่ บ่ได้มีเงินคือหมู่แถมซ้ำติดหนี้ ติดหนี้อีกแล้วให้คิดเบิ่งโดยปัจจุบันนี่ คำครหานินทาของญาติพี่น้องบ่ว่าทั้งผัวทั้งเมียบ่ว่าผัวเออบ่ว่าไผล่ะ เออ แทบสิทั้งบ้านเออในเบิ่งดูเขาฝ่าฟันอุปสรรค ครหานินทากล่าวตู่ใส่ร้ายเบิดทุกอย่าง หวั่นไหวก็เป็นธรรมดาแต่ว่าบ่สู่ความตั้งใจบ่ได้นี่ความตั้งใจความจริงใจความทุ่มเทใจเบิดทั้งชีวิต สมมุติว่าหลวงพ่อตายหรือหนีคือกันเป็นหนี้ผู้เดียว นั่นแหละแล้วคิดเบิ่งว่าปากชาวบ้าน เขาสิลุ่มแบบใดเพราะว่า สำคัญที่พี่น้องสิลุ่มแบบใดสิกระทืบซ้ำย้ำเติมแบบใด นี่เรียกว่าให้ทานทั้งชีวิตให้เบิดชีวิต นี่ก็จังว่ายกตัวอย่างมาคล้ายกัน คล้ายกันอยู่ได้ซื่อเขาก็เลยเนาะ นางวิสาขา นางมาริกา นางจันท่า <laughs> คล้ายกันอยู่เด้ เออบ่แม่นธรรมดาเด้พวกนี้ เอาลงแม่แต่เฮาหนีหรือว่าเฮาบ่ได้สนใจอันนั้นนี่ นั่นแหละ ถือกระทืบแน่ใช่ว่าล่ะเออเบิดบ้านเบิดเมืองแหละ แต่ใจบ่ ถ้าถ้าว่ามันเป็นจังซั่นอีหลีดีบ่ดีผูกคอตาย ฆ่าตัวตายเลยล่ะมันสิทนคำครหานินทาเขาใส่ร้ายหยังบ่ได้เออซึ่งปกติมันก็กล่าวตู่นินทาและใส่ร้ายเบิดทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในผู้เดียวได้ นั่นแหละจังว่าจิตใจมันแกร่งแข็งแกร่งขนาดใด แล้วก็การกระทำนี่บ่ได้หวังสิ่งใดอีกจะเฮ็ดซื่อๆนี่นะ มันจะเฮ็ดนี่นะ มันแปลกกว่าล่ะจังซั่นแล้ว แล้วเขาเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดบ่ได้หวังสิ่งใด แต่หลายๆคนที่เขาเฮ็ด หวังหวังสิ่งอื่นๆเป็นเครื่องตอบแทน จากแม้กระทั่งแบบแค่คำยกย่องก็อยากได้ เนาะบางคนก็เฮ็ด เพื่อเพื่อให้ได้นั่นได้นี่ เฮ็ดเอาเงินก็มี เฮ็ดเอาชื่อเสียงก็มีแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเอาหยังนี่นะนี่แหละคือความต่าง เออ นี่คือความต่าง เป็นจังซั่น หลายๆอย่างที่พวกเฮาเข้าใจว่า บางคนบ่มี ก็อยากให้ทานอยากเฮ็ดอยู่อยากเฮ็ดบุญนำอยู่จังซี่นะความหมายว่าบุญน่ะ เออเจ้ามาแต่ร่างกายกับใจของเจ้าก็เอาละ เจ้ามีกำลังของเจ้าอยู่ เออเจ้ามาเฮ็ด ก่อส่งก่อสร้างปลูกต้นไม้ปัดกวาดลานเจดีย์วิหารเดินบิณฑบาตนำเพิ่นคอยดูแลรักษาพระสงฆ์สามเณรจังซี่นะนี่ก็เป็นการให้ทานอุปปารมีทานเพิ่นเด้นั่นนะการให้ทาน ทางกายเฮานี่ การสละกำลังแรงกายตัวเองสละทุ่มเททั้งชีวิตโดยบ่หวังหยังหวังแต่ว่าเฮ็ดจังได๋สิได้เฮ็ดร่วมกับเพิ่นเท่านี้นึงนะ นั่นแหละจังว่าว่าการให้ทานมันมีหลายทาน ทานะบารมี อย่างหนึ่งคือให้ทานเงินแล้วไปเลย บ่คิดพ้อก็มีทานไปอวดไปอ้างหมู่แล้วทานแล้วขอก็มี ทานะอุปปารมีการให้กำลังแรงกายแห่งตัวเองบ่ต้องมีหยังมาดอก เออบ่ต้องมีหยังมาใจเจ้านั่น นำกายมา เออ เหน็ดเหนื่อยมั่งก็พักเป็นธรรมดาบ่ให้ว่าให้กัน เป็นธรรมดาเนี่ยเมื่อยก็เป็นธรรมดาแหละคำครหานินทาหรือคำต่างๆที่กระแทกกระทั่งเสียดสีซึ่งกันและกันเก็บมาเป็นธรรมะเลยเก็บมาเป็นเครื่อง ที่ว่าผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ก็ว่าจังซั่นจังซี่มึงมาแบบนั้น เออนั่นแหละเครื่องทดสอบนั่นแหละทั้งทั้งเป็นวิริยะทั้งเป็นขันติเออทั้งเป็นอย่างที่เป็นเครื่องสอนใจในตนเองหลายๆอย่าง บ่จำเป็นต้องมีเงินมากหรอกมาโลด เออถ้าเกิดมาแต่ละคนมันก็โตเป่ามาเบิดนั่นแหละนะ เออ โตเป่ามาเบิดนั่นแหละมาสร้างเอาไม้ทั้งเบิดนั่นแหละ อย่างสั้น แล้วจึงว่าแต่ละคนขึ้นอยู่กับการสั่งสมอุปนิสัยเหตุปัจจโยทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุเหตุมันมีมาแล้ว ตราบใดที่เฮายังบ่ได้พ้นเฮาก็สร้างเหตุที่ดี เหตุที่บ่บังรังแกเบียดเบียนทำลายผู้ใดดอกเออธรรมะตัวนี้ความจริงตัวนี้ความบริสุทธิ์ใจตัวนี้สิรักษาเฮาเองธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนั่นเอง ความจริงย่อมรักษาผู้เข้าถึงความจริงหรือผู้มีความจริงใจ ในการที่จะกระทำอันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณกุศล เป็นประโยชน์โลกนี้และเป็นประโยชน์โลกหน้าถ้าเฮายังบ่ทันได้ถึงเฮาต้องสั่งสมสิ่งที่ดีไปก่อน อย่าไปคิดว่ารวยจังสิมา เออ คือมีนางหนึ่งเพิ่นถวายทองเพิ่นว่า ของผู้ข้าหน่อยๆนึงเด้เพิ่นว่า ผู้ข้ามีแนวอยากถวายอาจารย์แต่ว่าของผู้ข้าน้อยๆแม่นหยังวะ เออผู้ข้าอยากถวายทอง คิดเบิ่งว่าทองน้อยๆสลึงหนึ่งมันน้อยติ มันน้อยอยู่บ่นั่น เออ มันบ่ได้เกี่ยวกับตัวนั้นดอกที่นี่เกี่ยวกับใจที่อยากให้ ตัวนี้ตัวความบริสุทธิ์นี่แหม บริสุทธิ์ใจอยากให้แต่ว่าก็เลยรู้สึกว่า เออคิดว่าอันเพิ่นอยากได้หลายๆติ หลวงพ่อบ่อยากได้อีหยังเลย เออ อยากฝึกคนฝึกตน ให้เป็นพระให้เป็นผู้เสียสละให้เป็นผู้ให้ เออ ฝึกคนตรงนี้ต่างหาก ให้เป็นคนให้ด้วยความเต็มใจบ่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นแหละ อยากให้เฮ็ดตัวนั้น แต่ว่านี่นางนั่นโหมันบ่แม่นของน้อยได้นี่ว่ะ ความยิ่งใหญ่จริงๆความบริสุทธิ์ใจจริงคือใจมึงเอง นะมันถวายทองก็เลย มันน้อยที่ทองสลึงหนึ่ง เออ บัดคนมีเยอะหลายมันคิดที่สิให้คือมึงบ่มันต่างกันหลาย ว่าความสุขกับความทุกข์บ่ได้อยู่ที่ฐานะนะ ความที่สิให้ทานก็บ่ได้เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติสิ่งของอันนั้นดอก เออผู้ใดมีสิ่งใดก็เฮ็ดไปตามนั้นนะ มีอันนั้นมีมีเท่าใดก็เฮ็ดไปตอนนั้น วางจิตให้เป็นกลางให้ได้พยายาม หลายๆคนที่เอามาเทียบให้ฟัง ความยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ที่จริงๆแล้วนะความบ่มีโทษจริงๆคือความให้ทานโดยบริสุทธิ์ใจโดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทน ให้ทานมีโทษเป็นจั่งใดคิดได้ว่าบ่มี ให้ทานมีโทษ หวังอยากได้นั่นหวังอยากเป็นนี่เลยเป็นโทษเป็นภัยแก่เจ้าของเอง เป็นเป็นทุกข์นั่นแหละโทษก็เลยโทษคือทุกข์ทุกข์จากความหวังหวังแต่มันบ่ได้เลย เออโอ้กูก็เฮ็ดบุญมาหลายล่ะบ่เห็นว่ากูสิได้หยังดอกเฮ็ดแม่มึงดอก เออ ชักชวนชักจูงผู้อื่นอีกเลยเป็นความผิด และถ้าเฮาบ่ฟังธรรมแบบลักษณะนี้บ่เข้าใจ อย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในผลแห่งทานอย่ามุ่งการสั่งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น สั่งสมนี่สั่งสมตัณหาอุปทานเจ้าของเองเด้ ท่านนี่หวังว่าจะได้เป็นพระอินทร์พระพรหมท่านนี่หวังว่าจะได้เป็นเศรษฐีท่านนี่หวังว่าจะได้เป็นนางฟ้ามหากษัตริย์ ไม่เกิดภพใดชาติใดคำว่าทุกข์ว่าอยากอย่าให้มี ท่านนี่ก็ขอให้ได้พบกับผัวกับเมียกันอีกท่านนี่ได้เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันนั่นแหละท่านมีโทษเข้าใจป่ะล่ะ และสละออกมันเบิด มองเดียวที่บ่ทุกข์เลยนะ คือเบิดความอยาก เอิ้นว่านิพพานก็เอิ้น มองเดียวเท่านั้น แล้วจังว่าเฮาทานแล้วเฮายังไปมุ่งการสั่งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นบ่ หรือว่าสั่งสมมุ่งมุ่งการสั่งสม สั่งสม บ่รู้โตอีก ถ้าฟังจังซี่แล้วแยกแยะเอาเด้อ แยกแยะเอา ความเป็นมาหลายๆอย่างเลยอยากยกตัวอย่างแต่ละอันแต่ละมือแต่ละเว้นเป็นการแสดงความเห็น เออแต่ว่าไม่ได้ยึดในความเห็น เออ เป็นการแสดงแนวทางให้แต่ละคนนำไป คิดนึกเพื่อมันเข้ากับตัวเองเออเฮ็ดได้ซ้ำนี้กูก็เอาซ้ำนี้ เออมาเถอะผู้ใดอยากมา คำว่าทานก็ดี ทานกำลังแรงกายเจ้าของมาตัวเป่ากับหัวใจที่เต็มเปี่ยมมันนะ หัวใจที่อยากเฮ็ดหัวใจที่อยาก สละตนเองนะ เกิดมานี่เคยทำเพื่อผู้อื่นมั่งละบ่ไผก็ดี ทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนส่วนมากมัน คนเห็นแก่ตัวนั่นน่ะ ฆ่าผู้อื่นเพื่อตัวเองบ่ได้เคยฆ่าตัวเองเพื่อผู้อื่นหายากเด้ เป็นจังซั่น เคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นแก่โลก มันมีหลายอย่างในคำว่าร่วมคำว่าโลก บุญคุณของปู่ย่าตายายบุญบรรพบุรุษทั้งหลายต่างๆที่มีมาก่อนเพิ่นรักษาผืนแผ่นดินไว้ปลูกต้นไม้ไว้ขุดบ่อน้ำขุดน้ำสร้างขุดสระขุดหยังหรือทัดเฮ็ดถนนหนทางให้ท่องให้เที่ยวให้เที่ยวไป เออ ให้ไปสะดวกสบาย ลองทำคืนมึงดูนี่ จังซั่นแล้ว <coughs> แนวอยู่แนวกินบางครั้งบางอย่างเฮาก็บ่ฮู้จักไผ เอออดอยากหิวโหยมาไปขอกินข้าวนำเขาเขาก็เอาให้กินจังซี่ นั่นแหละลองทำคืนมึงดูบัดนี้ ต้นไม้ต้นไรไผไปปลูกไว้ไผเฮ็ดหยังไว้ คือไปเอามันมาใส่เอามาใส่ลองทำคืนสิ่งเหล่านี้ น้ำห้วยหนองคลองบึงลองมาขุดมารักษาไว้ไม่ลองเบิ่งดูลองมาให้ทานโดยบ่ต้องหวังสิ่งใดตอบแทนบ่ เออ บ่มีวัตถุเข้าของเงินทองทานทานร่างกายนั่นเด้ กำลังแรงกายนั่นเด้ เออแต่ที่สุดก็คือทานใจนั่นแหละ เออทานใจนั่นแหละว่าคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆก็ ฟังธรรมไปเรื่อยฟังไปเรื่อยมันก็อธิบายขยายความไปเรื่อย ในที่สุดมันก็ว่างของมันเอง คือคนอยากบวชนั่นแหละมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เอาเท่าไหร่บ่มี เออเด้อ ขอให้เจ้าตั้งใจมาบวชเถอะ แต่ว่ามาหวังลาภสักการะอยู่นี่มันบ่มี มันบ่มี อะไรจังว่ามาหาบวชหาเงินบ่มีอยู่นี่ สิเป็นหากฐินหาผ้าป่าจังก็ก็บ่มีอีก รับงาน สวดงานศพหรืองานนั่นนี่ก็บ่มีอีกมุ่งเน้นเอาอย่างเดียวโลด พยายามรักษาใจตัวเองบ่ให้คิดออก จากลมหายใจเท่านั้นแหละ นี่ทั้งว่าเฮ็ดไปแบบนี้ คนสิมาบวชเต็มใจมาโลด มันธรรมดา คือ บ่ทันได้รู้ว่าระเบียบเพิ่นเป็นแบบนั้นแบบนี้ จังว่าอยู่ที่ความตั้งใจเต็มใจของเฮาเอง จังว่าบอกแจ้งไปแต่ละคน บ่แม่นว่าค่าบวชเท่านั้นค่าบวชเท่านี้ เออมาเถอะ คนที่บ่สามารถบวชได้เขาหังสิ ออกกำลังของเขาเองดอก คนที่อยากเป็นเจ้าภาพบวชก็บ่อึดมันมันอึดแต่คนบวชนี่นะ เออ ว่าพวกผู้หญิงเขาบวชเองบ่ได้หรือเขาหรือผู้ชายหรือไผก็แล้วแต่ยังมีภาระนั่นนี่เป็นห่วงกังวลเออเขาก็ได้อาศัยเป็นเจ้าภาพบวชให้ จังซี่ บ่ต้องห่วงดอกเขาแย่งกันเป็นเจ้าภาพอยู่ดอกยากแต่ผู้สิมาบวชนั่นแหละ บ่แย่งกันเลยอันนี้ เออแต่ว่ามึงสิบวชบ่ ความรู้สึกมันสิดิ้นรนหนีออกปานลากเข้าโรงฆ่าสัตว์มันบ่ธรรมดาเด้ปานลากงัวลากควายเข้าโรงฆ่าสัตว์ฮ้องโอ้โอ้โอ้ความรู้สึก ยันทวนทวนดอกมันสิแก้โตพะลุงพลัง เออเฮาก็ว่าไปซื่อๆดอก เออ จังซั่นแม่นอีหลีเด้ความรู้สึกของคนมันฮ้อนวูบวูบวาบวาบเข้าโลดเด้ เออ ยันออก อืม เขาเดียวกันลากว่ะแต่เฮาว่า อันนั้นอันนี้ด้วยแหละ นั่นแหละ เราไปคิดเอาเองเด้อไผก็ดีเฮาให้แค่ความเห็นซื่อๆเด้เฮ็ดให้ไผบ่ได้เอาละพอ